เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านครับผม เช้านี้นะครับผม โอ้โอ้ ดีๆ คือบ่เสมอกันเนาะ ตัวหนึ่งก็ตกแล้ว ตัวหนึ่งก็ขึ้นฟ้าพุ่น เช้านี้ที่แม่น้ำลำตะโคงนะครับผม นี่น้ำลำตะโคงครับ มาตัดอ้อย เราจะเคลียร์ให้หมดวันนี้เลยนะครับ อ้อย ไปดูกันนะครับ แม่น้ำ โอ้ เขาขุดลอกปล่อยน้ำออก ลำตะโคงนะครับผม ปลูกข้าวนาปัง ปลูกข้าวนาปังนะครับ ลำตะโคง 6 โมงกว่าฮะ ใกล้ 7 โมงเลย โอ้ กอไผ่ฝั่งนู้นคือเป็นตาเย็นดีแท้เนาะ เป็นพุ่มๆ โอ้ย จะปลูกได้อย่างนี้ดีมากเลยเนาะ พุ่มๆ อย่างดีเลย ร่มเย็นดีเนาะ กอไผ่ฝั่งนู้นนะ นู่น ตรงนู้นมีแต่สวนยางนะครับ ทึบๆ สวนยางพารา ไป ต่ออีกจะว่าก็จะเอาให้หมดวันนี้ จะเคลียร์ให้จบเลยตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ปิดบัญชีครับผม ปิดป่านี้แล้วหมดเรียบร้อย เคลียร์ครับ เคลียร์เรียบร้อย ป่านี้ 500 คะแนน ปิดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปเอาในหมู่บ้าน รวมด้วยกันเนี่ย รวมกับ 500 นี่แหละ ของตาแกในบ้านด้วย ปิดเร็ว ปิดเร็ว ไหลไปข้างหน้าเลย ไหลไปข้างหลังไม่ได้ หล่น ไม่ได้เชือกมาด้วยวันนี้ โอเคนะครับ เติมความหวานให้อีกแล้ว ไป หลังจากตัดหญ้ามานะ ตัดต้นอ้อยมาเสร็จแล้วก็ลงไว้แล้วก็มาดูตรงนี้ต่อนะครับผม ตอนนี้เล่นเสร็จสรรพแล้วนะครับผม นี่ ต่อท่อขึ้นลงนะฮะ สักจะปั่นขึ้นสักหน่อย เมื่อคืนฝนตกครับผม ฝนตกมา ฝั่งนี้ฝนตกนะครับผม แต่บ้านตรงเชอรี่อยู่ตกนิดเดียว ตกไม่หนัก ทางนี้หนักมาก หนักมาก ชาวบ้านออกมาปลูกมันกันเต็ม ถมหญ้าได้ หญ้าหว่านไว้เมื่อวานนี้นะครับผม เหมาะเลย แต่บางส่วนก็ถูกดินถมแล้วนี่ ดินพังลงไปใส่ โอ้ ดินพังลงไป นู่น หว่านหญ้าไว้เมื่อวานพอดีเลย ดูสิจะออกเป็นยังไงทีนี้ ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อนะครับผม ส่วนต้นไม้ก็ถูกใจแล้วตอนนี้ ฝนตก เอ๊ะ ใกล้ๆ กันก็ตกไม่ทั่วนะครับผม ทางนี้กับบ้านกอไซ กอไซไม่มีฝนเลยเมื่อวานนะ เมื่อวานประมาณ 2 ทุ่มกว่า
งานดีแท้หัวหน้าคุณ งานนี้บ่บอกเลยว่า
ยึดแผงโซล่าเซลล์เรียบร้อย พอดีเลยเมื่อคืนฝนมา โอเคครับผม เอาให้จบวันนี้ โอ้ ต้นมะม่วงได้ ฝนมาดินพังหมดเลย ดินพัง ตกหนักนะ ทางนี้ตกหนัก ทางบ้านเชอรี่ไม่ตกไม่เปียกดินเลย ทางนี้หนักใกล้ๆ กัน โอ้ย ได้พันธุ์หญ้าปลูกตอนนี้เลยพอดีเลย เนเปีย ทีนี้หว่านหญ้าไว้เมื่อวานเป็นยังไงบ้างเนาะบัดนี้ ขึ้นให้ไหมเนาะ รอดูครับ ทำทางไว้รถเข้าออก หญ้าเนเปียลงตรงนี้พอดีเลย ถ้ามีพันธุ์ตอนนี้ โอ้ย กำลังดีเลยนี่ งอกนี่เลย แต่ไม่มีพันธุ์นะครับ โอเคครับ เสร็จงานนะครับผม เสร็จไปแล้วขึ้นแท่งนะครับ ขึ้นแท่ง ขึ้นโซลาร์เซลล์กันด้านบนนะครับผม แล้วก็ดึงน้ำขึ้นไปข้างบนแท็งก์นะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับผม ภารกิจน้ำตัวนี้ทำเป็นประปาออกมานะครับ ประปา เสร็จสิ้นภารกิจน้ำ กราบขอบพระคุณคุณแม่จินนะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ได้น้ำมาให้ใช้ แท็งก์มาตรฐานเลยนะครับผม ด้านล่าง พอเข้าฤดูฝนก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับผม ใช้ก็เป็นฤดูร้อน ปลูกหญ้า โอ้ อยากปลูกตอนนี้แล้วหญ้านี่ หาพันธุ์ไม่ได้เนาะ ได้พันธุ์ก็ลงลุยเลย ดินเปียกแล้วฝนตกเมื่อคืน ตกหนักนะครับผม โอเคเลย เสร็จสิ้นส่งงานเรียบร้อยนะครับ ค่าแรงช่างยังไม่คิด <laughs> โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ปั๊มน้ำขึ้นเต็มถังแล้วนะครับ เต็มแท่งแล้ว สองแท่งนะ 2,000 ลิตรนะครับผม ปั๊มขึ้นเรียบร้อยเต็มแล้วนะครับ กลับบ้านได้ หาเชอรี่ เราจะเปิดก๊อกข้างล่าง โอ้ แรงแรง เปิดก๊อกข้างล่างนะครับ ต่อไปรดน้ำผักรดน้ำหญ้าก็สายยางลงไปข้างล่าง ต่อท่อลงไปนู่น โอเคครับผม เสร็จสิ้นภารกิจแทงน้ำบาดาลเรียบร้อยแล้วครับผม ไปกันครับ มาแล้ว มาแล้ว มาให้อาหารกลางวัน เสร็จสิ้นแล้วภารกิจแทงน้ำจบสมบูรณ์แล้ว ส่งงานเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ภารกิจปลูกหญ้านะครับ รอพันหญ้าอยู่นะครับ แต่หญ้ากินลี่สีม่วง ที่นี่ม่วงหวานแล้วนะครับฝนมาทับพอดีเลย ฝนมาทับพอดีเลยเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน ฟากถนนไปนู่นไม่ตกนะครับ ผมตกไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ตก โอ้ เป็นไปซะงั้น โอเคครับผม มาจากงานแทงน้ำเรียบร้อยแล้ว เอาอาหารมาให้ลี่ บ่ายๆเย็นๆก็อาบน้ำเลยเนาะ อาบน้ำทีเดียวเลย โอเคครับผม อาบน้ำแช่เท้า ครับ อาบน้ำ เสร็จง่ายไหมเนี่ย เอ้าอยู่บนนั่นแหละอยู่บนปูนนี่แหละ เฮ้อโอ้ย กินเหนียวติดอีกแล้ว เอ้า พอ เอ้ย หมดยังคอ ล่างเศษฝุ่นข้างหลังหมด นานนาน มองเล่นดีๆมาเล่นมาเล่นโคลนขี้ต้มมา มานั่น เออหันมาข้างหลังนี่หันมาข้างหลังนี่ แช่เท้ากินกล้วย มันก็เหมาะนะสิ <laughs> ถูกใจละสิ แช่เท้าแถมมีผลไม้หวานๆให้อีก ช่างมีความสุขเสียเหลือเกิน ไปเดิน ขาหลังขึ้น เพื่อไปได้ออก ขึ้น โอ้ยได้ล้างแล้ว โอเค ไก่นี่ไล่กันดี โอเคครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ